เรียนพันเอกสมภพศรีสมุทร หัวหน้าคณะชุดตรวจกิจการทั่วไปกรมจเรทหารบกชุดที่ 1 และคณะที่เคารพทุกท่าน กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ขออนุญาตนำเสนอกำหนดการของหน่วย เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ เวลา 08:00 ถึง 08:30 เมื่อคณะชุดตรวจเดินทางมาถึง ผู้บังคับกองพันวิ่งรายงาน
ผมพันโทภานุวัฒน์ เหล็กยัง ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ครับ
จากนั้นคณะชุดตรวจทำการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แรกคือ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ประหยัด ยก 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 ลง
และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญคณะชุดตรวจพักผ่อนที่ห้องรับรองเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถเล็กน้อย เวลา 08:30 ถึง 09:00 ขออนุญาตเรียนเชิญคณะชุดตรวจเข้าห้องประชุมเพื่อรับฟังการบรรยายสรุป ประวัติ การจัดภารกิจ และการเตรียมการรับคณะชุดตรวจของหน่วย หลังการปฏิบัติที่ห้องประชุมเรียบร้อย ขออนุญาตเรียนเชิญคณะชุดตรวจร่วมบันทึกภาพบริเวณด้านหน้ากองบังคับการกองพัน เวลา 09:00 ถึง 12:00 ขออนุญาตเรียนเชิญตรวจเอกสารตามสถานที่ที่กำหนดดังนี้ หัวข้อที่ 1 การปฏิบัติตามมาตรการประหยัดพลังงานใช้สถานที่กองบังคับการกองพัน หัวข้อที่ 2 และหัวข้อที่ 3 การบริการกำลังพล การรักษาความปลอดภัย และการเลี้ยงดูทหาร และการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ประเภท 2 และ 4 สายพลาธิการใช้สถานที่กองร้อยอาวุธเบาที่ 2 หัวข้อที่ 4 การส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ประเภท 5 ใช้สถานที่ห้องพิพิธภัณฑ์ หัวข้อที่ 5 อาวุธประจำกาย ประจำหน่วย และเครื่องควบคุมการยิง ใช้สถานที่กองร้อยสนับสนุนการรบ หัวข้อที่ 6 ยานพาหนะในและนอกอัตรา ใช้สถานที่กองร้อยอาวุธเบาที่ 3 เวลา 12:00 ถึง 13:00 ขออนุญาตเรียนเชิญคณะชุดตรวจรับประทานอาหารกลางวัน ที่ห้องรับประทานอาหารกองพัน เวลา 13:00 ถึง 16:00 โดยประมาณ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะชุดตรวจดำเนินการตรวจทางด้านกายภาพและทบทวนหลังการปฏิบัติตามสถานที่ของแต่ละหัวข้อ หลังจากการทบทวนหลังการปฏิบัติของแต่ละหัวข้อเรียบร้อย ขออนุญาตเรียนเชิญคณะชุดตรวจที่ร้านกาแฟของหน่วย เพื่อพักคอยเวลาสักเล็กน้อยก่อนเดินทางกลับที่พักเป็นลำดับต่อไป กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ขออนุญาตจบการนำเสนอกำหนดการของหน่วยเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ